เอาล่ะครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight ที่สนุกสนานที่สุดในโลกด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครที่ชื่อว่า Demogorgon หรือว่าอสูรกาย Demogorgon นั่นเองนะครับก็คือตอนนี้ Demogorgon น่ะไม่ค่อยมีคนเล่นกันเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องๆยังไม่รู้ว่าควรจะใส่ perk ไหนกับว่าใส่ add-on อะไรกันดีเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ add-on กับ perk ที่น่าเล่นให้ดูนะครับโอเคอันดับแรกเลย add-on เนี่ย Demogorgon เนี่ยมันมันมันเป็นตัวละครที่ไม่ต้องพึ่ง add-on ระดับสีแดงสีเขียวสีม่วงอะไรอย่างนี้นะครับก็คือให้เราใส่ add-on แบบแค่ระดับสีน้ำตาลอะเป็น add-on ที่แบบว่าหาได้ง่ายๆเลยนะครับก็ที่ผมใช้จะเป็นหางหนูกับตับหนูก็เวลาที่ใช้ในการเปิดประตูมิติลดลงเล็กน้อยก็คือวางหลุมได้ไวขึ้นอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าความเร็วการเคลื่อนที่ของฆาตกรขณะชาร์จจากห้วงนรกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็คือตอนที่เรากดคลิกขวาค้างไว้เนี่ยครับ มันจะเดินไวกว่าเดิมโอเคก็อันสองอันนี้นะที่ผมใช้เป็นประจำต่อไปก็จะเป็น perk นะครับ perk กั้นหน้าต่างอันนี้เอาไว้กันคนวนแล้วก็จะมีกั้นเครื่องอันนี้สำคัญมากเลยนะครับทำให้ผู้รอดชีวิตปั่นไฟช้ามากๆต่อไป perk บาร์บีคิวเนี่ยจะเปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะเอามาไว้ใช้ในการหาคนหลังจากที่เราแขวนคนเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเราจะมองเห็นผู้รอดชีวิตที่อยู่ไกลๆเราสามารถมุดไปยังหลุมที่ผู้รอดชีวิตเขาอยู่ใกล้ๆได้นะครับก็เพิ่มความเร็วในการไล่ล่าของ Demogorgon ขึ้นอีก อันสุดท้ายจะเป็นเก็บของดีไว้ที่หลังนะครับผมก็เราจะเช็ดเลือดได้ไวขึ้นโอเค perk กับ add-on ก็ แนะนำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าไอ add-on กับ perk พวกเนี้ยมันจะโหดหรือเปล่านะครับโอเคหลังจากที่แบบว่าไม่มีคนเล่นมานานผมจะมาแบบว่าทำให้มันแบบฮิตอีกครั้งกับฆาตกร Demogorgon เฮ้ยเอาละครับมาอยู่กันกับด่านโรงเรียนอนุบาลแบดแฮมโหด่านนี้แบบผมว่าเล่นยากอยู่นะสำหรับ Demogorgon เนี่ย เพราะว่ามันหาคนยากไงสำหรับผมอะเออไม่ชอบเลยแต่ไม่เป็นไรครับ อ่าเป็นไงความเร็วในความเร็วในการวางหลุมของเราแบบโคตรไวเอ้ยโอ้โหเจอเลย อะไรกันนะครับเนี่ยมาโอ้โหคนเต็มเดี๋ยวนะคนเต็มไปหมดเลยว่ะโอ้โดน stun ไปก่อนหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับโดน stun ไม่ตายตามต่อเฮ้ยเจอเจ๊กด้วยว่ะเฮ้ยเจอคนเต็มไปหมดเลย โอ้โหสองไม้สองไม้ภายในเวลาอันสั้นโอ้โหสุดยอดนะครับ เดี๋ยวเราตามคอเด็ดไปก่อนนะคอเด็ดนี่เขาเปไม้เดีย เฮ้ยข้างนอกมีเจ๊กเอาเจ๊กก่อนดีกว่าวะเจ๊กมันจะไปปั่นไฟ มันใช้ไม้ไปแล้วสองแผ่นคือแบบไวมากอะนะต้นเกมเลยมาครับผมน้องเจ๊กของพี่ เฮ้ยมีคนปั่นไฟชั้นใต้ดิน พับไม้ไปอีกหนึ่งอ้าวไม่พับก็โดน บอกเลยครับผมไม่พับไม้ก็โดน เฮ้ยมีคนห่วงไม้ด้วยว่ะเจ๊กมันห่วงไม้ แงวนั่นไงครับผม ถ้าเป็นทางตรงอย่างเงี้ยเสร็จ Demogorgon แน่นอนว่ะ เฮ้ยกด perk ตายยากก็หลบไม่ได้ มาครับแขวนก่อน เฮ้ยแสดงว่าเอ้ยแสดงว่าผู้รอดชีวิตเขาอยู่แถวนี้อ้าวเจอแล้วครับผมมามา จะมาช่วยกันเหรอจะมาช่วยกันเหรอฟาด ก็มาดิครับผม ต้องไล่แล้วว่ะเฮ้ยแต่ตรงนี้ไม่ควรไล่นะครับมันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่มีเครื่องปั่นไฟ ไล่ไปก็เท่านั้น อุ้ยผมว่ามีคนอยากจะจุกแทนเจ๊กว่ะ ก็ให้น้องเขามาดิ อยากจะจุกแทนใช่ปะ อยากจะจุกแทน ไปไหนแล้วเอ้ยเฮ้ยมีคนปั่นไฟว่ะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ อ่ะ โอ้โหนึกผมนึกว่าเขาจะเข้าตู้ เจอเฟิงหมินว่ะ มาครับกดคลิกขวาแล้วเดินไวครับแงน อันนี้คือ add-on ที่กดคลิกขวาแล้วเดินไวนะดูดิ เดินโคตรไวเลย แต่ เราปล่อยเขาก่อนไอคนข้างล่างอะ ปล่อยเขาไปก่อน เอาคนนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยหลอกหลอกหลอกจะหลอกพี่อย่างนั้นเหรอ อืม เจอกับอสูรกายเดโมกอร์กอนจากเรื่อง Stranger Things แล้วน้องจะหลบยังไงมาครับผม แขวนไปก่อนเลย โอเคผมเห็นคนละ แต่ตรงนั้นเราไม่มีหลุมวางไว้อะดิเราต้องเดินไปละ คือแบบว่าผมไม่มีเวลาวางหลุมเลยนะครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเราเจอผู้รอดชีวิตไวมาก ยังไม่ได้ทำการทำอะไรเลย เดิน moonwalk กลับมาฝั่งนี้ก่อนอ้าวผู้รอดชีวิตเดินออกมาทางนี้แทนซะงั้น เฮ้ยผมงงไปหมดแล้วอะ ผมงงไปหมดแล้ว เขาต้องอยู่แถวนี้แหละ เอ้า เฮ้ยช่วยกันเหรอกลับครับ ช่วยกันแบบนี้แสดงว่ายืนฮิวอยู่แน่นอน นั่นไงกะแล้ว น้องแตงโม กดคลิกขวาแล้วเดินไวแอนโดนแน่นอนจังหวะเนี้ยโดนไปดิ โอ้โห อันนี้คือแบบว่าล้มภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับ เฮ้ย ใต้ดินเหรอไม่เอาครับใต้ดินมันแบบ มันแบบเขาเรียกว่าอะไรใจร้ายกับผู้รอดชีวิตเกิน กดคลิกขวาเช็คคนอ่าผมเจอด้วย มีคนปั่นไฟอยู่ข้างล่างแล้วก็มีคนอยู่ข้างบนด้วยนะครับผมแต่ผมแบบว่า เดินไปข้างล่างก่อนก็แล้วกัน เขาอยู่ในตู้นะอ้าวเจอแล้วครับพอเด็ด วางไว้ก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเราใจเย็นๆเลยเราเล่นได้เราเล่นได้ รูเหลือง โอเคมีคนกำลังจะเฉาะรูเหลืองเราอยู่เฮ้ย มีคนกำลังจะเฉาะรูเหลืองของผม ผมมุดออกมาแล้วครับ บังอาจว่ะ ฮึดจ้ะ ชาร์จไม่พอ ผมชาร์จเร็วเกินไปว่ะเมื่อกี้ แต่มันต้องรีบใช้แล้วไงเมื่อกี้ moonwalk อย่างโหดเหี้ยมอะครับผม มาวางไว้เลย ไปที่ไหนก็ได้ อ้าว มีคนปั่นไฟอยู่ ดูความพลิ้ว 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 เช็ดเลือดไวมากเลยครับเนี่ย ตามต่อเนื่องได้เลยนะ อุ๊ย มันมีรูตรงนี้ได้ยังไง พับไม้ เปิดกระทืบไม้ไว้ก็ไม่ต้องใช้ในเมื่อเราสามารถกระโดดโจมตีแผ่นไม้ได้เลยอะ มา add-on นี้ผมแนะนำเลยนะครับ กดคลิกขวาแล้วเดินไวอะ มันแบบว่า Amazing มากๆ แขวนก่อน แขวนก่อน เราใช้ perk บาร์บีคิวในการหาคน อ๋อ โอเค ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว กำลังปั่นอยู่หลังโรงงานนะ ไปเลย หลุมที่เราวางไว้ใกล้ๆ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว อ่า พังไม้ไปก่อน พังไม้ไปก่อนนะครับพ่อหนุ่ม เนียนหรอ เนียนหรอ น้องแตงโม เนียนหรอ อุ้ยอุ้ยติดติดติดมา หลอกไฟนิดหน่อย เฮ้ย พับไม้ เอาไม่พับ อะไร โอ้โห เขากด perk ตายอยาก เขากด perk ตายอยาก จังหวะนี้ต้องใช้แล้วผมว่า สวย จัดการคนนี้ก่อน คือแบบเราเน้นแต้มไง มาครับผม แล้วข้อดีของ Demogorgon นะครับ Save the Best for Last อะถ้าเรากดกระโดดโจมตีตีเหยื่อ มันไม่ลดโทเค็นด้วยนะ เล่นโคตรมันเลย โอเค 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 เดินไปดีกว่า เพราะมันไม่มีหลุมไง เขาพยายามว่ะ เขาพยายามที่จะปั่นไฟเครื่องนี้มานาน ต้องเจอผมแล้ว ถ้าอยากจะปั่นไฟเสร็จอะอ้าว ต้องโดนฟรีก่อน อ้าว เอาเอาเอาแตกแตกอ่า เรียบร้อยเลย กด perk ตายยาก ไม่ต้องมาส่องไฟ ตอนนี้แต้มผมโคตรเยอะเลยว่ะ มาดิ เดี๋ยวผม warp กลับไปคนโดนแขวนนะครับ แขวนก่อน เฮ้ย มีคนกำลังมาช่วย ต้องรีบไปละ เอาคอเด็ดก่อนไหม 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 โห แต้มโคตรเยอะเลย ตีก่อน ตีแล้วเช็ดเลือดไว น้องจะหนีไปไหนได้ ไม่มี ไม่มี perk ตายยาก มาครับผม ไม่มี perk ตายยากก็ต้องมาโดนพี่แขวนก่อน ตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวเองอะปั่นไฟโคตรไวเลย ยังไม่มีคนตายเลยนะครับ เอ้ย จะถอนหลุม อือหือ คือเราเป็นฆาตกรที่แบบว่าใจดีที่สุดแล้วไง ไม่เคยเฝ้าไม่เคยซ้ำ อยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนแล้ววะ น่าผมเจอไอ้เจ๊กปาร์ค ไอ้เจ๊กปาร์ค เอ้า อย่ามาบังดิ เฮ้ย อย่ามาบังทาง ไอ้เจ๊กยังไม่ตายครับ เอาคนนี้ก่อนดีกว่า ข่วนฟรี ไอ้นี่ไม่รู้ตายหรือยัง แต่คนที่จะตายแล้วคือคนที่เป็นเหยื่อ อ่ะ กระโดดก้าวข้ามความผิดหวังไปก่อนหนึ่งที โอ้โห ดูดิ ดูความเร็วในการแบบว่าไล่ล่าดิครับ สุดยอดเลยนะเนี่ย เอาไปแขวน มันกำลังทำลายหลุมปะ ทำลายหลุมพี่หรือเปล่า อ้าว ไม่ได้ทำลายหลุมมาแขวนแขวนแขวน ยังไม่ตาย น้องๆเขายังได้อยู่ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คอเด็ด คอเด็ดมอนเร็ว <laughs> เนียนเหรอ ไม่เนียนนะครับ ไม่เนียน อุ้ย โอ้โห perk แทงหลัง สุดยอด เฮ้ย จะฆ่าคนหมดไหมเนี่ยรอบเนี้ย ไปครับผม ไล่ล่าอย่างต่อเนื่อง ไม่ถึง ไกลเกิน อ่า แตก แตกเลยจังหวะนี้แตกเลย โห เครื่องปั่นไฟอะแบบ ผมต้องรีบแล้วอะไม่งั้นไม่ทันการนะเนี่ย เดี๋ยวฆ่าคนไม่หมด ตายหนึ่งครับผม โอเค มีคนกำลังยืนเนียนอยู่แถวพุ่มไม้ด้วย แล้วก็มีคนเดินเข้าอนุบาลไปแล้ว แต่ผมจะเอาคนเนียนก่อนเดี๋ยวเพราะว่าผมรู้ว่าตรงนี้มีคน ใช่ไหมเอ่ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง มาดิครับ ไล่ล่าอย่างต่อเนื่องเลย น้องเขารออะไรครับ น้องเขารออะไรครับ หลอกกระโดดหน้าต่างว่ะ ตายแล้วปะ คนนี้น่าจะตายแล้วปะ เฮ้ย เห็นรอยเท้า อ้าว เห็นสองคนเลย คนนึงอยู่ในบ้าน อีกคนนึงอยู่หลังรถ หลังรถแอมบูเลนซ์ ทำลายก่อน ผมกลัวไอ้เจ๊ก เอ้ย ไอ้เจ๊กมันไม่ปั่นว่ะ ไอ้เจ๊กมันไม่ปั่น แต่เจ๊กมันเล่นสายเนียน ผมต้องไอ้เจ๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวหาไม่เจอนะ นี่ไงครับ อุ้ย โอ้โห ทำไมมันล็อกอะ มา เจ็บสองไปก่อนเลย อืม เจ็บสองไปก่อนเลย จังหวะนี้ จังหวะนี้เจ็บสองแล้วว่ะ หลอกหลอกหลอก นั่นไงครับ สเต็ป เฮ้ย กดตายยาก สเต็ปหลอกพังแผ่นไม้ก็มาจังหวะนี้เฮ้ย เจคพาร์คเป็นคนเกาหลีอยู่ไหนแล้ววะ อ้าวเจอกันจนได้สายเนียนแต่ไม่เนียนสำหรับผมกระโดด อ้าวตายยาก โอ้โหยังเหนื่อยเลยคำน้องๆรอบเนี้ยเฮ้ยแต่เดโมกอร์กอนเล่นโคตรมันเลยว่ะ ผมต้องอุ้ยโอ้โหน้องแตงโมเขาลุกใช้ perk ลุกเอง จบแล้วที่ทำมา แขวนก่อนแขวนก่อน เสาไกลจังวะ อ้าวอยู่ใต้ดิน เฮ้ย โอ้โห ไม่มีหลุมที่อยู่ใกล้ๆใต้ดินเลยวะ แต้มผมเต็มแต้มแบบเยอะมากอะ แต้มผมตันเกือบจะทุกหมวดหมู่แล้วอะเหลือแต้มแขวนอีกครั้งเดียวน่าจะได้แต้มสามหมื่นสองแล้ว น้องเขาอยู่ใต้ดินใช่หรือเปล่าเอ่ยนะ เฮ้ย แย่แล้วว่ะ ผมไม่อยากผมไม่อยากเดินไปดูแบบในชั้น ในชั้นแบบเบสเมนต์นะ เผื่อเขาไม่ได้ไปแล้วเราแบบหาท่อไม่ทัน ขอเดินตามหาแถวนี้ก่อน ฟังเสียงฟังเสียง ส่วนมากมันจะเกิดอยู่ชั้นใต้ดินบ้านเล็กแล้วก็บนถนนนะครับด่านนี้นะ เฮ้ยผมเห็นคนเหรอไม่ใช่ ทำไมเขายังไม่ลงท่ออีกแสดงว่าเขาอยู่ใต้ดินเมื่อกี้เหรอ อีกามันเพิ่งบินเนี่ย บ้านหลังนี้หรือเปล่าโอ้โหท่อหายากเกิน เฮ้ยมันอยู่ เฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ในตู้เฮ้ยความสามารถของเดโมกอร์กอน นี่ไงครับน้องน้องมาหลบตรงหลุมหรอ เฮ้ย ดูดิครับ คือแบบว่าหลุมของเดโมกอร์กอนถ้าเรากดคลิกขวาค้างมันจะตรวจสอบตำแหน่งผู้รอดชีวิตได้เว้ยถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในตู้ก็ตาม สุดยอดมาดิแต้มตันแน่ๆจังหวะนี้ เนี่ยเนี่ยถ้าหลุมเป็นสีเหลืองแล้วใช่ไหมครับเรากดคลิกขวาค้างไว้เนี่ย ถ้ามีคนเดินไปใกล้ๆหลุมสีเหลืองในในระหว่างที่เรากดคลิกขวาเนี่ยมันจะแบบ บอกตำแหน่งเลยเฮ้ย รอบนี้โคตรมันอะบอกเลยว่าสะใจมาก โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูแต้มที่เราได้กันเลยดีกว่าว่าได้เท่าไหร่ แต้มหมวดหมู่ความอำมหิต แปดพัน ความเจ้าเล่ห์ แปดพัน นักล่า แปดพัน บูชายัน แปดพัน เฮ้ยแต้มเต็ม สามหมื่นสองพัน ดูดิ โอ้โหแบบเล่นโคตรมันเลยนะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากตัวละครเดโมกอร์กอนไว้ด้วยนะครับมันจะมี add-on ที่ผมแนะนำก็จะเป็นหางหนูกับตับหนูสองอันนี้นะแล้วก็ perk ก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ก่อนออกจากคลิปไว้ด้วย ยังไงก็ อย่าลืมกด subscribe ไว้แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย